ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำ
สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ
โอเคป่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลานคิงคองห้วยตึงเฒ่าเชียงใหม่
โอเค โอเค
บริเวณลานคิงคอง้แห่งนี้มีกิจกรรมดีๆหลายอย่างรอท่านอยู่
เย
ไม่ว่าจะเป็น
โอ้ย
กิจกรรมถ่ายรูปคู่กับ
คนเดียว
หุ่นฟางคิงคองยักษ์และหุ่นฟางสัตว์
ชิงช้าแทบจะติดดินเลยนะคะ
บริเวณใต้ลาน
ไป
ประชาสัมพันธ์มาให้ทราบโดยทั่วกันขอขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาแวะที่ห้วยตึงเฒ่าก่อนนะคะ เพราะว่าจะเป็นทางผ่านขึ้นไปห้วยน้ำดังค่ะ ก็ที่นี่ มี อะไรนะ หุ่นฟางนะคะ เป็นคิงคองยักษ์ซึ่งเป็นไฮไลท์นะคะ ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป ค่าเข้าบำรุงสถานที่ก็คือคนละ 20 บาทนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมรอบๆกันนะคะ
สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ ฟาร์มแกะจริงๆ ให้ท่านขึ้นไปขี่หลังหุ่นฟางแกะแม่ลูกทำการถ่ายรูปคู่กับหุ่นเขาได้ และมีน้องแกะ100 กว่าตัว ให้ท่านป้อนหญ้าป้อนอาหารแกะแบบใกล้ชิด และใกล้ๆตรงนั้น ท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลานคิงคองห้วยตึงเฒ่าเชียงใหม่ บริเวณลานคิงคองนี้มีกิจกรรมดีๆหลายอย่างรอท่านอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมถ่ายรูปคู่กับหุ่นฟางคิงคองยักษ์และหุ่นฟางสัตว์ต่างๆ ฟางแกะแม่ลูก
คิงคองขึ้นไปนั่งได้ด้วยนะขึ้นไปถ่ายรูปได้ด้วยนะคะ ที่นี่นะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนน่ะ ก็ ตรงทุ่งหญ้าหรือทุ่งข้าวเนี่ยน่าจะเขียวชอุ่มเนาะแล้วก็ ถ้าเป็นยามเย็นก็คงจะ อากาศ ร่มรื่นกว่านี้ แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนคิงคองยักษ์กันนะคะ อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ มันจะมีทางขึ้นทางหนึ่งทางลงทางหนึ่งนะคะ
ที่แรกที่เดียวในประเทศไทย ข้างบนกังหันลมนั้นมีวิวสวยๆของ
ที่นี่นะคะก็จะมีหุ่นฟาง สัตว์มากมายเลยนะคะ ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปค่ะ แล้วก็จะมีหลายจุด นะคะ ก็ตรงจุดนี้ก็ถ่ายรูปได้เป็นร้อยรูปแล้ว <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตรงมุมอื่นอีก <laughs> ก็เดี๋ยวเรา หญิงทีนะคะ จะพาเดินไปอีก จุดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็น กระท่อม ให้นั่งพักผ่อนได้ ไปค่ะ
อ๋อเห็นข้างหลัง เออขอลงไปก่อน
อ๋อ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นเกสต์เฮาส์พักคืนละ600บาท พักได้2คน ติดต่อได้ที่สำนักงาน ก็ตรงนี้จะเป็น เรือนที่พักเนาะ ที่เห็นรอบๆนี่ก็แสดงว่าเป็นที่พักเหมือนกัน แต่ว่า ห้องน้ำนี่แบบธรรมชาติมาก <laughs> อ๋อ เราก็นึกว่าเป็นกระท่อมนั่งเล่น ไม่ใช่นะ เป็นห้องพัก แบบศึกษาธรรมชาติทุ่งนา อันนี้คือ อะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อุโมงค์เหรอ ก็เป็นเหมือนซุ้ม อุ้ย มีความยุบยวบ โอเค เดี๋ยวเราจะลอดเข้าไปนะคะ แต่ว่าข้างในก็มีไม้ไผ่ค้างบ้าง โอ้ยมันกลัวจะพัง จ้าเอ๋ โอเค ไม่เป็นไร ไม่รอดดีกว่า เพราะว่าข้างในมันก็มีความเสื่อมไปตามสภาพของมันเนาะ เดี๋ยวทำเขาพัง
ของที่ย่าเลี้ยงแกะและผิวป่าไม้ที่ติดกับอุทยานประเทศปุย หากท่องเที่ยวท่านใดสนใจจะขึ้นชมหุ่นฟางกังหันลมสวิตเซอร์แลนด์เรียนเชิญได้ที่บริเวณลานกังหันลม
เย้
แห่งนี้มีกิจกรรมดีๆหลายอย่างรอท่านอยู่ ไม่ว่าจะเป็น
โอ้ย
กิจกรรมถ่ายรูปคู่กับ
คนเดียว
หุ่นฟางคิงคองยักษ์และหุ่นฟาง
ชิงช้าแทบจะติดดินเลยนะคะ
บริเวณใต้ลาน
ไป เดี๋ยวเราจะไป
ป้อนหญ้าแกะ
ทุ่งกันหัน แล้วก็ตรงที่มีฟาร์มแกะกันค่ะ
รวมไปถึงกิจกรรมปั่นจักรยานน้ำรอท่านอยู่
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ตรงจุดที่เป็น แกะแม่ลูกนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นกังหันลมสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะคะ ข้างหลังที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นกังหันลมสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ที่ทำจากฟางนะคะ ก็สามารถปีนขึ้นไปข้างบนเพื่อชมวิวได้นะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะต้องไปตรงจุดอื่นต่อค่ะ ก็ทำเวลาเนาะ ไปเลยค่ะ